เชรี่เปิดตัวไทโก 7 SUV รุ่นใหม่เตรียมนำเข้าตลาด เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมาเชรีแบรนด์ยักษ์ใสจากจีนทำการเปิดตัวรถรุ่นใหม่อย่างไทโก 7 SUV ขนาด 7 ที่นั่ง 3 รุ่นด้วยกันไทโก 7 มีการดีไซน์แบบ Facelift ที่ได้รับการพัฒนามาอย่างมากมายในด้านการออกแบบภายในและฟังก์ชัน โดยราคาที่จะจำหน่ายเริ่มต้นที่ 13,000 13,400 ดอลลาร์สหรัฐ หรือ 380,000 490,000 บาท ในรุ่นใหม่นี้ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากนัก โดยรูปลักษณ์ยังมีลักษณะคล้ายเดิมเริ่มด้วยกระจังหน้าแบบ Chromatrix Dot แม้ว่ารูปทรงกระจังหน้าจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยก็ตามด้านหลังยังคงดีไซน์ท่อไอเสียแบบคู่และไฟท้ายแบบเดิมสีตัวถังภายนอกมีให้เลือก 3 สีได้แก่ Pearl White Obsidian Black และ Quantum Grey มิติตัวถังของไทโก 7 มีความยาว 4,500 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,842 มิลลิเมตร และความสูง 1,746 มิลลิเมตร ด้านข้างของตัวถังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากรุ่นเก่ามากนักยกเว้นขอบล้อที่ได้รับการอัปเกรดจากสีดำเป็นสีเงินในรุ่นใหม่นี้จะใช้ขอบล้อขนาด 17 นิ้ว หรือ 18 นิ้ว พร้อมยางขนาด 225 65 R17 และ 225 60 R18 ภายในการเปลี่ยนแปลงคือการเพิ่มหน้าจอคู่ขนาด 24.6 นิ้ว และตกแต่งสีภายในด้วยสีน้ำตาลเข้มแบบใหม่ พวงมาลัยมีดีไซน์ด้านล่างแบนมาพร้อมแผงหน้าปัด LCD แบบเต็มขนาด 12.3 นิ้ว และหน้าจอควบคุมส่วนกลางขนาด 12.3 นิ้วทางด้านขุมพลังยังคงมาจากรูปแบบ 1 5T6 MT และ 1 5T9 CVT เครื่องยนต์ให้กำลังสูงสุด 115 กิโลวัตต์ และแรงบิดสูงสุด 230 นิวตันเมตร